สบายดี เนาะมื้อนี้เป็นวันที่ 18 เดือนพฤษภา ปี 2021 Ailao YouTube เนาะมื้อนี้อยากออกอากาศเพื่อให้ พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวก็คือ พ่อแม่พี่น้องชาวลาวอยู่สปป.ลาวชาวลาวอยู่ ต่างประเทศ เนาะ <coughs> พร้อมทั้ง ชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ ที่ อาศัยอยู่ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนาะสามารถเห็นได้ ว่าสถานการณ์ เนาะบ้านเมือง อยู่ในช่วง การระบาดของโควิด -19 นี้ สถานการณ์หรือว่าสภาพการ อยู่แต่ละ นั้น การอยู่แต่ละเมืองแต่ละจังหวัดแต่ละ เนาะประเทศ มันเป็นแนวใดเนาะ ช่วงโควิดนี่นะ ที่ว่าโควิดนี่มันก็ เกิดมาได้ ปีกว่าแล้วเนาะ พี่น้องชาวไทย ที่อยู่ที่ประเทศไทยก็สามารถดูได้ ว่าการสัญจร อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่อุดร นอกประเทศไทย วันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2564 เนาะ จะได้ดูว่าสถานการณ์อยู่ที่อุดรนี่ในช่วงโควิด -19 จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วแม่นว่า ได้เบิ่ง สถานการณ์การสัญจรของรถเนาะเป็นแนวใดเพราะว่าข้าพเจ้านี่ก็ ไปใส่มาใส่ก็บ่ค่อยออกจากอัน รถ เพราะว่าบ่มักออกจากรถเนาะสูงสุดก็แม่นว่าไป จ่ายตลาดอาทิตย์หนึ่งไปเทื่อนึง เท่านั้นแหละจ่ายตลาด ซื้อเครื่องซื้อของมาแห่ไว้ ให้มันกุ้มอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ กลับมาบ้าน แล้วก็ มา อยู่บ้านหั้นแหละตลอดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เองบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะเฮาซื้อของกิน อันอาหารสดอาหารนั่นนะกึ่งสำเร็จมาปะไว้หมดแล้วเนาะให้มันกุ้มอาทิตย์หนึ่ง ก็ซื้อมาปะไว้แล้วก็ แต่ละมื้อก็พยายามอยู่บ้าน อยู่เรือนตนเองบ่ออกไปไสบ่ออกไปไสอีหลีนี่แหละแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ยังบ่ออกไป เนาะเว้นเสียว่า เซเว่นอีเลฟเว่นไปจ่ายค่า ไฟฟ้าน้ำประปาเดือนหนึ่งก็ไปจ่ายค่า ซื้อบัตรเติม ใส่มือถือเนาะ ซื้อบัตรเติมใส่มือถือ เนาะอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งคือกัน กุ้มอาทิตย์หนึ่งเด้ ก็มีแต่เท่านั้นการเคลื่อนไหวของข้าพเจ้าเนาะอยู่ อุดรประเทศไทยนี่ อยู่ซ้ายมือเป็นตลาดสดเด้อเดี๋ยวเขาเจ้าหาก็เลิกเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้มาและแต่ก่อนก็มาเกือบทุกมื้อย่างมา ต่างออกกำลังกายย่างมานี่นะอยู่ซ้ายมือนี่นะ เป็นตลาดสด เนาะแต่ทีนี้บ่ได้มาแล้วเพราะว่ามัน โควิดมันระบาดแล้วก็บ่ พยายามบ่มา บ่จำเป็นมันเฮาบ่มาเนาะ อันนี้เป็นถนน เขาเจ้ามื้อนี้ข้าพเจ้าเป็นเลียบไปตามถนน อันนั้นโพสีเริ่มแต่พุ่นแหละ เริ่มแต่จากแยกทางเลี่ยงเมืองไปหนองบัวลำพู แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเนาะมานี่มาฮอดอันนั้น ลานทุ่งศรีเมืองแล้วก็สิตรงไปพุ่นละไปทางสกลนครพุ่นแหละคันว่าไปเรื่อยๆซื่อเลยจะไปหาสกลนครเนาะ ไปหาสกลนคร นี่นะแต่ว่าข้าเจ้าสิไปลองเบิ่งแล้วเพราะว่าสิไป ไปแล้วก็สิไปแวะอยู่ไป แวะอยู่บิ๊กซีไปซื้อเครื่องซื้อของมา แห่ไว้กินให้มันกุ้มอาทิตย์หนึ่ง เนาะตอนนี้ก็ ถือว่า กำลังสิเดินทางไปแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอย่างให้ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ นั่นเลย ได้เบิ่งนำกันเลยคือว่า คือกับเดินทางไปนำกันหั่นละมันได้เห็นนำกันเนาะ บ่มีตัดต่ออะไรนี่ที่ไป ที่ว่าถ่ายทอดสดก็ว่าแม่น ไปฮอดพุ่นละ ถนนโพสีแล้วก็ไป ฮอดอันพุ่นละ ทางเลี่ยงเมืองเบื้องไปขอนแก่นเนาะที่จริงคันเฮา ถนนโพสีมันออกจะ ตัดออกมาจากทางเลี่ยงเมืองไป อันนะ ไปหนองบัวลำพู เนาะหนองบัวลำพูซึ่งไป ผ่านในเมืองแล้วจน ไปสุดอยู่ทางเลี่ยงเมืองไปทางขอนแก่น พอเลี่ยงเมืองมันอ้อมเมืองเด้เนาะคำว่าเลี่ยงเมืองหมายถึงหนทางอ้อมเมือง ตัดจากอ้อมเมืองเบื้อง อัน เบื้องเหนือ ซักมาใส่เลี่ยงเมืองเบื้องใต้ อันน่ะ หนทางตัวนี้นะหนทางอันโพสีนี่นะ หนทางโพสีคือหนทางเก่าแก่ที่สุด มาแต่ เริ่มแรกสร้างตั้งเมืองอุดรพุ่นแหละ เนาะ ทางตั้งเมืองอุดรมันมีวัดโพสีอยู่เด้เป็นวัดใหญ่ที่สุดใน อุดรนี่ถือว่าเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของ อุดรเนาะมี ชาวไทยถือว่า ชาวอุดรก็คือชาวอุดรนี่มันว่า พากันมา กราบมาไหว้ เป็นเทือ มาสักการะบูชา เนาะต่างๆ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ จะหันสิเทียบใส่นครหลวงเวียงจันทน์ก็สิประมาณว่า ก็สิเทียบอัน วัดศรีเมืองหั่นแหละ เทียบเท่าเนาะไปหมายความว่าคือกันศรีเมืองเป็นหลักเมืองเนาะ มันจะเทียบเท่า อันนี้เนาะ คันเฮา ไปตรงไปก็สิไปเจออันนะ หรือว่าไปเจอน้ำพุเนาะ ห้าแยกน้ำพุนี่นะ ใกล้สิฮอดแล้วนี่ห้าแยกมื้อนี้บังเอิญเพิ่นบ่เปิดน้ำพุเนาะ ปกติเพิ่นเปิดน้ำพุนี่มันเห็นน้ำพุพุ่งขึ้น โลดนะ มื้อนี้นี่บ่เห็น เนาะ อันนี้มัน นี่แหละห้าแยกน้ำพุเด้อนี่ อันนี้ตลาดห้าแยกซ้ายมือตลาดห้าแยกน้ำพุนี่นะ ตลาดใหญ่ ของอุดรตลาดห้าแยกเพิ่นว่าแต่เดี๋ยวนี้มันก็ซบเซาหลายแล้วย้อนว่า โควิดนี่แหละการระบาดโควิดนี่แหละ จึงพอเห็นให้ อัน การระบาดโควิดจึงก็เฮ็ดให้ นี่เที่ยวมาหาถนนโพสีคือเก่านี่ ถือว่าถนนโพสียาวเนาะ จาก ตัดจาก ทางเลี่ยงเมือง เนาะเบื้อง เหนือ มาเจอใส่ทางเลี่ยงเมืองเบื้องซ้าย เบื้องใต้ แถวนี้ก็ถือว่าเป็นในเมืองเก่าสมัย 40-50 ปี หลังแล้วแม่นแถวนี้ถือว่าเป็นในเมืองเจริญรุ่งเรือง เนาะ มี ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มีโรงหนัง เนาะมีศูนย์การค้าว่าแต่ว่าห้างค้าห้างขาย ใหญ่สมควรเนาะแถวนี้เนี่ยตลาดโพสี ถนนโพสีแถวนี้ พุ่นและ นับจากทุ่งสีเมืองลานทุ่งสีเมืองพุ่นแหละมา ฮอด เนี่ยมาฮอดพี่ละเป็นในเมือง รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมมาแต่ 40-50 ปีหลังพุ่นแหละ เนาะเดี๋ยวนี้มันก็มีการขยายพัฒนาขยายโตไปเรื่อยๆนะ มันก็โตเก่ามันก็เป็นเมืองเก่าเป็นไชน่าทาวน์ไปเนาะ กลายเป็นไชน่าทาวน์ไปแล้วก็มาเจริญใหม่อีกอยู่ นี่อยู่ข้างเท้าเลี้ยวซ้ายไปนี่แหละ มันมาเจริญใหม่อยู่ เลี้ยวซ้ายไปนี่มันมีศูนย์การค้าเซ็นทรัล พลาซ่ามันมีตลาด ปีซาเนาะ มันมี อัน ยูดีเนาะยูดีหมายถึงตลาด ที่ว่าตลาดกลางคืนเนาะ เซ็นเตอร์พอยต์คันที่เทียบใส่ อันนั้นอยู่กรุงเทพก็เป็นเซ็นเตอร์พอยต์ มันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟแด ก็เลยว่าเป็นเมืองใหญ่เป็นคุ้มใหญ่คุ้มหนึ่ง หรือว่ากลางค่ำกลางคืนมาก็มีเทคมีบาร์มี ครบสารพัด สำหรับไป มื้อแลงมาก็มีครบทุกอย่างมื้อเย็นมาก็มีศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซ่า ใหญ่สมควรแหละ กลางคืนมาก็มี เทคมีบาร์ เนาะ ถือว่าคนต่างประเทศคนฝรั่งฝเลอเป็นมักมาเที่ยวมาลีน เนาะ แถวนี้แหละถือว่าเป็นบ่อนที่ว่าศูนย์กลางใหญ่ เนาะ บันเทิงใหญ่เนาะสำหรับ คนต่างประเทศ คนฝรั่งฝเลอนั่นแหละมักมาอยู่แถวนี้มาลีนแถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ซบเซาลงแล้วสิว่าหั่นน่ะ ย้อนว่าโควิดนี่ละ ทำผิด เบื้องขวามือมันโรงพยาบาลเอกอุดรเนาะ นี่เป็นโรงพยาบาลก็ มีมานานสมควรเนาะ พูดมาก็ที่มันมีมา 30-40 ปีเนาะ อันนี้เบื้องซ้ายมือก็เป็นเอิ้นยูดีทาวน์ นี่ถ้าเป็นศูนย์การ ศูนย์ พันธิว่าเซ็นเตอร์พอยต์ก็ว่าแม่นเนาะ เบื้องขวามือก็เป็นคอนโดหาก็สร้างใหม่คอนโดลุมพินี สร้างใหม่ได้ 4-5 ปี มาแล้วเนาะ อันนี้หาก็แล้วใหม่นี่พรีมสแควร์นี่ถือว่าแล้วใหม่มาได้ นี่แหละมาได้ช่วง 2-3 ปีก็เลยเจอโควิดก็เลยว่า ก็เป็นที่ว่าเขาเจ้าก็กำลังเริ่มได้ตอนแรกๆก่อนโควิดหันก็บ่ค่อยมีคนแหละ ก่อนโควิดหันก็พอดีแล้วเขาจะก็ประกาศขายดิห้องเท่านั้นเท่านี้ บัตรตึกเจอโควิดแล้วก็เงียบมาน้อยนึงบัดนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้ว มีห้างค้าห้างขายถือว่าเป็นศูนย์การค้าเฮดออฟฟิศ เนาะ ถือว่าออฟฟิศโฮม เป็นพักก็ได้เป็นออฟฟิศก็ได้ เนาะ ถือว่าไม่เห็นราคาเพิ่นว่า 1.5 ล้านบาท ราคาพิเศษพร้อมเข้าอยู่แม่นบ่ ซีซั่นพร้อมเข้าอยู่ราคาพิเศษ 1.5 ล้านบาทว่าถือว่าถูกแหละปกติมันบ่ได้หลาย 1.5 ล้าน คันอยู่กรุงเทพก็ 4-5 ล้านบาทพุ่นนั้น เพิ่น Prime Square เนาะ อันนี้ถือว่าในช่วงโควิด จำเป็นต้องได้ลดราคาลง ทุกอย่างก็ได้ อัน ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าก็ว่าแม่น 1.5 ล้านบาทนี่เข้าอยู่ได้เลยเป็นราคาพิเศษ ก็สิมีห้องแบบ บ่ทำเลมันบ่ ค่อยปานใดหั่นแหละ อยู่แจบ่อยู่หยังบ่ เหมาะอันน่ะพวกคนจีนคนหยังเขาเจ้า บ่อนอันนั้นใดมันเป็นทำเลดีมันเป็นหน้าทางเป็นอันนั้น มันก็บ่ได้ 1.5 ล้านบาท พอห้องอยู่เจ อยู่บนที่ว่า อันนั้นไกลตา คนอย่างคันที่ว่าเฮาคันเฮาเฮ็ดมาซื้อเพื่อเป็นออฟฟิศ เพื่ออยู่แด่เป็นออฟฟิศแด่ ห่วยเป็นแต่ซื้อแหล้ว ข้าพเจ้าซื้อคอนโดมันยัง5 ล้าน ล้านห้าละ ห้องเท่าใดหนึ่ง เนาะ อันนี้ล้านห้าสี่สั้น คุณ ปิดจะเอา อันเดียวนี้ คันว่าข้าพเจ้าบ่ได้ซื้อคอนโดเถื่อก็สิมาซื้ออยู่เนี่ย แต่ว่าเขาเสียเปรียบบนว่าคนต่างชาตินี่ มันเฮ็ดเป็น อันนั้นเขาบ่ได้เป็นชื่อเขาบ่ได้ เขาจะบ่จด อัน เฮ็ดโฉนดจดทะเบียนเฮ็ดโฉนดให้ได้ นอกจากคน ไทยเนาะเราต้องได้ไปเอาคนไทยเป็นโนมินีเขา ส่วนคอนโดนี่มันสามารถเฮ็ดเป็นชื่อเขาได้ โดยตรงเลยเป็นชื่อเขาแหละ นะ เพราะว่าคอนโดมันเขาเอิ้นมันบ่ได้อยู่ขี้ดินนี่มันสูงขึ้นไป ส่วนนั้นตึกแถวนี่มันติดอยู่ขี้ดิน มันโฉนดที่ดินหันเขาบ่ออกให้ บ่ให้ ในปัจจุบันนี้แต่ว่าอนาคตได้ยินว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลง เพื่อให้คนต่างประเทศได้มีสิทธิ์เข้ามา เฮ็ดธุรกิจอยู่ประเทศไทยได้โดยมีเงื่อนไข มีสิทธิ์เฮ็ดเป็น โฉนดได้ว่าซั่นในรัฐบาลนี่กำลังค้นคว้ากัน แต่ว่าอยู่ในขอบเขต90 ปีบ่หรือว่า100 ปีก็แล้วแต่หรือว่าระยะยาวมีสิทธิ์เฮ็ดเป็นโฉนดได้ในระยะยาวแต่อาจจะบ่แม่น ถาวรตลอดชีวิต เนาะ ว่าสั้นแต่ว่าสิ มีข้อตกลงไว้ในใดหันยังบ่ฮู้เรื่อง ซื้อที่ดอกที่ดินนี่ซื้อได้ คนต่างชาติหั่น แต่ว่าอยู่ในกำหนดว่า99 ปีบ่ คันสิว่าบ่ต่างกับว่าสัมปทานหั่นแหละ สัมปทานบ่เป็นซื้อ สิทธิ์คันคนไทยได้สิทธิ์ตลอดชีวิต เส้นลูกเส้นหลาน เนาะสัมปทานนี่ก็ สมมุติ99 ปีก็ได้อยู่เส้นเฮาแล้วก็เส้นลูกเขา เส้นหลานนี่ก็อาจจะบ่ได้หั่นแหละเนาะเบิดไปก็จริงก็พอได้ว่าบ่เป็นหยังหั้นนะ99 ปีก็ถือว่า คือแบบคนจีน นักลงทุนจีนมาเช่าสัมปทานอยู่บ้านเฮานะ99 ปี ก็ถือว่าซ้ำก็เป็นของเขาเจ้าแล้ว99 ปี เซ็นเขาแล้วก็เซ็นลูกเขาเซ็นหลานอาจจะบ่ได้ และมีสิทธิ์ต่ออีกเห็นบ่ ลาวเฮาแห่งมีเงื่อนไขดีได้ มีสิทธิ์ต่อไปอีกได้ จาก99 ปีแล้วเบิด99 ปีแล้วต่อไปอีกได้เท่าใดนั้นค่อยให้รัฐบาลใหม่หันมาเว้ากันใหม่ออกกฎหมายใหม่ นั้น ตัวนี้เบื้องซ้ายมือสนามกีฬาเนาะได้ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยมาปรับปรุงกันใหม่ สนามกีฬาเทศบาลมาปรับปรุงขึ้นใหม่เบิดเนาะมันเป็นลักษณะว่า น้ำท่วมเนาะแถวนี้น้ำท่วม คือความว่าเฮ็ดใหม่เบิดมาบูรณะการใหม่เบิด ขุดคลองระบายน้ำบักใหญ่ๆเพราะมันเป็นแอ่งกระทะอยู่บนแถวนี่แหละ ฝนตกเท่าใดมันท่วม เพียงหัวเข่าพูดแล้ว เรื่องราวมันนะ กำลังแปลงย้อนรถติดนี่วังนึงนี่ก็เพราะว่ามันเขาเพิ่นเฮ็ด บูรณะท่อระบายน้ำ จากท่อน้อยให้เป็นท่อใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เนาะ นี่คันซึ่งไปนี่จะไป ขอนแก่นแหละเป็นเนาะ ซึ่งไปนี่จะเป็นขอนแก่น คันซื้อไปข้ามขัวไปเป็นสกลนครเด้อ เขา คันซื้อข้ามขัวไปเป็นสกลนครคัน เรียน ชิดซ้ายนิดนึงจึงค่อยแม่น ไปขอนแก่น คันชิดซ้ายแล้วไปเลี้ยวซ้ายแล้วแม่นไปหนองคายละทางเลี่ยงเมืองไปหนองคาย คันชิดซ้ายแล้วไปเลี้ยวขวา แล้วแม่นไปขอนแก่นไปเลี่ยงทางเลี่ยงเมืองไปขอนแก่น คันไปซื้อข้ามสะพานไปนี่จึงค่อยแม่นไปสกลนคร เนาะ ข้าพเจ้าก็สิ ฮอดนี่ก็เลี้ยวกลับเพื่อมาบิ๊กซีนี้บิ๊กซีมันอยู่ติดกับ ถนนทางเลี่ยงเมืองไปขอนแก่นนี้เนาะ เพื่อมาจับจ่ายซื้อ ข้าวน้ำซ้ำปลา มาเก็บไว้เนาะกินให้มันกุ้มอาทิตย์หนึ่งมาอาทิตย์หนึ่งมาเทื่อนึงเท่านั้นแหละ เมื่อมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นำกัน นั่นนะ ผู้บ่ได้ อยู่ต่างประเทศบ่ได้เห็นว่า ฮอดเนาะ แม้แต่ประชาชนคนไทยที่ว่าอยู่ต่างประเทศ ที่ว่าไม่ จากบ้านจากเมืองมาจาก จังหวัดอุดรมาหลายปี ไม่ได้กลับบ้านเพราะว่ากลับบ้านก็กลับไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วง ระบาดโควิด -19 ก็ไม่รู้ว่า จังหวัดอุดร ประเทศของ คนไทยที่ว่าอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ รู้ว่ามันพัฒนามันมีการพัฒนาหรือว่าการพัฒนาเขาไปยังไง ช่วงโควิดนี่เป็นยังไง เนาะอยากจะให้ ดูด้วย ได้เห็นด้วย ดูแล้วก็ เหมือนปกติ มีการ พัฒนา เหมือนกันแต่ว่าพัฒนา จะไม่พัฒนาเร็วเหมือนเมื่อก่อน เข้าไปบิ๊กซีตอนนี้ก็ขอยุติก็เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยติด ดูกันใหม่หลังจากที่ ออกจากบิ๊กซีมา โอเคนะ